เอาล่ะสรุปคร่าวๆเลย story กันแล้วกัน คือเอาจริงๆเนี่ยผมมีแมวอยู่สองตัวนะ แต่ว่าแมวอีกตัวหนึ่งมันตายแล้วตอนเด็กๆนะ ก็ story มันก็เกิดขึ้นตั้งแต่พ่อไปซื้อแมวมา ซื้อแมวชื่อไอ้นี้ ตัวนี้ชื่อว่าไอเม มี อีกตัวหนึ่งชื่อว่าไอใหม่ ไอใหม่ก็ไปเล่นไอ คราวนี้แหละมีอยู่วันหนึ่งไอใหม่
นี่มันตัวไป
คราวนี้แหละมีอยู่วันหนึ่งไอ้ไม่อะมันไปเล่นเชือก
ด้วย
รัดคอตายเฮ้ยกูหังอย่าไปใกล้มันมันกลัวกูหังเนี่ย เอ้ย
ไหนว่าต้องให้อาหารมันมั้ง ให้อาหารมัน
แค่นี้แหละมันไปเล่นเชือกมันก็ผูกคอตาย มันก็จะให้ใครยังไงดีมันเป็นแบบไปผูกคอตัวเอง เพื่อไม่ให้เสียเวลา เลยเหลืออยู่ตัวเดียว เลยเหลืออยู่ตัวเดียว เลยเหลืออยู่ตัวเดียวเนี่ย
มันมาโดนด่าแล้ว มันเห็นทหาร มันโดนด่าแล้ว
โอเคก็หังมาเทดิ
มันโดนด่ามันโดนด่าเหรอ ด่าไหม
ให้แค่นี้เนี่ยนะนี่อันนี้มัน นี่สไตล์กูนี่มันเป็นแบบนี้ สไตล์กูนี่มันเป็นแบบนี้ เอาเทอีกไหมนะ แล้วให้แค่นี้เนี่ยนะ
แล้วก็เงิน เราแบบ
อย่าเยอะมาก
ทำไมมันกินได้
สวัสดีบายบาย